เมื่อคืนนี้ นะครับ ผมนึกว่า กรณีของบุ้งนะที่เสียชีวิตเนี่ย มันจะจบแบบ สวยๆนะจะจบแบบ คนให้อโหสิกรรมแล้ว นะก็ก่อนอื่นก่อนจัดรายการก็ ขอแสดงความเสียใจ นะขอแสดงความเสียใจไปกับครอบครัว ญาติมิตรสหายนะฮะคนตายไปก็ นะหลายคนก็อโหสิกรรมไปหลายคนก็ แล้วแต่นะใครจะถนัดอโหสิกรรมใครจะถนัด นะ ก็ส่วนใหญ่คนบวช กับคนตายเนี่ยเขาก็จะอโหสิกรรมกัน เมื่อคืนเขาก็มีการจุดเทียนหน้าศาลอาญา นะผมดูภาพไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ จุดเทียนหน้าศาลอาญาเอา เรียกว่าเทียน นะที่เป็นถ้วยฮะเทียนถ้วยเนี่ยนะ ถ้วยเล็กๆเอาเทียนถ้วยเนี่ยมาเรียง เป็นตัวหนังสือคำว่าบุ้งนะฮะ นะที่หน้าศาลอาญา นะเป็นการแสดงสัญลักษณ์นะการเสียชีวิตนะของน้องบุ้งไปเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เขาจัดกิจกรรมไว้ก็เกือบชั่วโมงนะเท่าที่ผมดูแล้วก็ นะ ผมไปดูในไลฟ์สดต่อก็โอ้โหไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามีหลายที่ นะเขาก็จัดงานอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเรื่องของการเสียชีวิตของบุ้งเองเนี่ย มันสะท้อนเรื่องราวหลายเหตุการณ์ จริงๆเมื่อวานอยากจะจัดรายการมาก แต่ติดภารกิจจริงๆ เพราะผม เวลาที่บุ้งตายเนี่ย นะ ผมเอาเรื่องแรกก่อน เวลาที่บุ้งตายเนี่ยเป็นเวลา 11 11.22 คือ 11:22 น.แต่แปลกฮะ ผมรู้ว่าคุณบุ้งตายในตอน 9 โมงกว่า รู้แล้วมีคนโทรมาบอกแล้ว ว่า บุ้งเสียชีวิตรู้หรือยัง บอกว่ายังไม่รู้รู้เที่ยวแรกเลย ปรากฏว่า นะครับ นะตัวเลขที่ออกมา 11.22 เนี่ย มันมีนัยยะ นะฮะมันมีนัยยะคือเสียชีวิตเนี่ยผมอ่านว่าเสียตั้งแต่เช้า ไม่ได้เพิ่งเสียตอน สายๆก่อนเที่ยงหรอก เสียตั้งแต่เช้าตั้งแต่ราชทัณฑ์ แล้วก็ส่งตัวจากราชทัณฑ์เนี่ยไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ จะไปปั๊มหัวใจไปอะไรก็แล้วแต่ แต่มีการลงใบบันทึก ไว้ 11.22 นาที ซึ่งมันสอดคล้องนะกับที่เอกชัยหงส์กังวานโพสต์วันนี้ตรงกับใจผมเลยที่ผมเล่นวันนี้เอกชัยก็โพสต์ว่า นะมีการลงเวลาไว้ที่ 11.22 นาที ก็หมายถึง 112 นั่นเอง นะ 11.22 ก็ 112 ซึ่งตรงกับผมแต่ว่าจริงๆแล้วผมทราบตั้งแต่ 9 โมงเช้ากว่าๆแต่ว่าไม่ทราบว่าการลงเวลาเนี่ยของธรรมศาสตร์เนี่ย มันมีการลงเวลาอะไรอย่างไงหรือไม่ ซึ่งเป็นข้อสงสัยที่อยากถอดรหัสเหมือนกันว่าเอ๊ะ มีใครที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ นะเป็นด้อมหรือเปล่า นะการเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เช้า นะแต่มาลงเวลาตอน 11.22 เหมือนมีเจตนา ผมตั้งข้อสังเกตนะ ไม่ได้กล่าวหานะตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนมีเจตนา อยากจะเขียนเวลาเสียชีวิตของบุ้งเนี่ย นะ ที่ 11.22 ก็คือ 112 นั่นเองอยากจะสะท้อน มันไม่ได้จบแค่นี้ไม่ถ้าจบแค่นี้ผมคง เอามาเหลาให้ฟังไม่ได้นะทุกท่าน คือกรณีของบุ้งเนี่ยผมเท้าความไปนิดหนึ่ง เป็นเด็กที่เรียนเก่ง หน้าตาน้องบุ้งเนี่ยนะฮะ เหมือนคนอายุสัก30กว่า แต่จริงๆข้อเท็จจริงแค่อายุวันตายเมื่อวานนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ อายุน้องบุ้งนี่26 ปีเอง ทำไมผมต้องเล่นประเด็นนี้เมื่อเย็นนี้อาจารย์โชก็เล่นไว้เมื่อวานนี้ แต่ที่ผมต้องเล่นประเด็นนี้คือว่าโอ้โหคนอายุ26นี่นะ มีความคิดความอ่านถ้า26ถ้าเป็นบ้านเราอยู่ต่างจังหวัดบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดนี่นะ26ก็ยังโตเตโตเตเลยฮะจบมหาลัยยังโตเตอยู่เลยฮะแต่บุ้งเนี่ยไม่ได้จบอย่างเดียว เรียนเก่งนะแล้วเป็นติวเตอร์คนที่เป็นติวเตอร์เนี่ยต้องมีกระบวนการคิด ไม่ธรรมดา ถึงจะเป็นติวเตอร์ได้ผมมีติวเตอร์เป็นเพื่อนอยู่หลายคนหน้ารามคำแหงเนี่ย โอ้แต่ละคนนี่ติวรวยเลยนะฮะ รายได้เดือนเป็นแสนนะฮะ นั้นแต่เราไม่รู้กรณีบุ้งเนี่ยเขาไปเป็นติวเตอร์ที่ไหนยังไงอายุ26เป็นติวเตอร์แล้วไม่ธรรมดาความคิดความอ่าน นะเป็นคนคิดแบบมีระบบ พ่อเป็นผู้พิพากษาพี่สาวเป็นทนายความ มันถึงออกมาเป็นชื่อบุ้งว่าเนติพร คือพ่อกับแม่เนี่ยคงมีความตั้งใจ นะอยากจะให้ลูกเป็นนักกฎหมายเลยตั้งชื่อ เล่นว่าบุ้ง นะฮะ ชื่อจริงว่าเนติพรเนติก็คือนิติศาสตร์นั่นแหละกฎหมายนั่นแหละ พ่อเป็นผู้พิพากษาพี่สาวเป็น นะทนายความ นี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆที่นะเด็กคนคนหนึ่ง นะครับที่มีอุดมการณ์เนี่ยใหญ่กว่า อายุจริง นะฮะมีความคิดความอ่านแต่ การที่เธอแสดงออกเนี่ย มันไปล้ำธง มันไปล้ำเส้น นะ มันไปล้ำเส้นที่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันก็คือนะไปหมิ่นเหม่กับเรื่องของสถาบันเบื้องสูง ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่าพ่อกับแม่เนี่ยเขาห้ามไว้ไหม ผมเชื่อว่าห้าม ผมได้ยินว่าพ่อเป็นแดงด้วยซ้ำนะท่าน นะพี่ปันเนี่ย คุณพ่อของน้องบุ้งเนี่ย ผมได้ยินว่าเป็นแดงด้วยซ้ำ แต่บุ้งเนี่ยมา อินกับการเมืองเนี่ยหลังจากการเคลื่อนไหวไปเป่านกหวีดสมัย ไปร่วมเป่านกหวีดกับ ลุงกำนัน นะเป่าไล่ยิ่งลักษณ์นี่คือจุดกำเนิดของบุ้งที่เข้าสู่การเมือง นะครับไปเป่าก็คือเขาก็ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้มาตลอดอยู่ฝั่งอนุรักษ์ด้วยซ้ำเป็นฝั่งของสุเทพเนี่ยการวันสุเทพเนี่ยกปปส.เขาปิดชัตดาวน์กรุงเทพเนี่ย แต่ทำไมถึงนะมาอินกับเรื่อง นะกระบวนการยุติธรรมมาเป็นนักเคลื่อนไหวมาเป็นนักสิทธิมนุษยชนเพราะได้ฟังช่อพรรณิกาวานิช ช่อก้าวไกลเนี่ยโอ้โหพูดแล้ว ต้องบอกภาษาทุกวันนี้คือพูดแบบขยี้ใจ โดนใจเป็นไอดอลงั้นเลยสวิงจาก ฝั่งอนุรักษ์นิยมนะฮะฝั่งสุเทพเนี่ยมาเป็นฝั่ง เรียกว่าประชาธิปไตยสุดโต่ง สุดโต่งฮะ และการบิ้วของคนก้าวไกลเนี่ยเราต้องยอมรับ อยู่อย่างหนึ่งนะ เขาบิ้วจนถ้าเราเป็นด้อมเนี่ย เรานี่ตัวลอยเลยเอาง่ายๆบิ้วเราจนตัวลอยเลยนะ ถ้าบิ้วเนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างที่คุณพิธาบิ้วเนี่ย บอกว่าน้องตะวันกับน้องใบปอเนี่ย ยกตัวอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่าง นะเขามีจิตวิทยา ที่สร้างจิตวิทยาหมู่ได้พอสมควรได้ไม่ใช่พอสมควรได้มากเชียวละ นะครับ เขาเลยมาเคลิ้มช่อมาเคลิ้มก้าวไกลและสุดท้ายมาเคลิ้มกับพิธา พิธาพูดใช้จิตวิทยาครั้งหนึ่งว่า ในดวงตาของน้องตะวันเนี่ยมองเห็น น้องพี่พิมพ์อยู่ในนั้นคือมองเห็นตัวลูกสาวเนี่ยอยู่ในนั้นโอ้โหคนฟังเนี่ย ใจนี่มันได้เลย ใจมันได้เพราะฉะนั้น ทุกคนในทะลุวังเนี่ย ผมเชื่อในศักยภาพคือเป็นคนเก่ง นะฮะ เป็นคนเก่งมีศักยภาพและถ้าเป็นนักศึกษาก็มีอนาคตอยู่คณะดีๆด้วยบางคนอยู่คณะแพทย์กำลังเรียนแพทย์ก็มี นะฮะ คือวันนี้ต้องบอกนะ ว่ากลุ่มทะลุวังวันนี้เนี่ยมันถูกปิดฉากไปนานแล้ว มันไม่ใช่ถูกปิดฉากจาก กรณีบุ้งตายนะ ทะลุวังเนี่ยถูกปิดฉากด้วย2มิติด้วยกันคือหลังจากจับสมาชิกทะลุวังนะเข้าเรือนจำแล้วเนี่ย คนสุดท้ายก็คือตะวันกับแฟรงค์ จับ2คนนี้เข้าเรือนจำเนี่ยแล้วหยกมาวางมือทางการเมือง นี่คือการปิดฉากโดยสมบูรณ์ นะฮะเพราะว่าหยกบอกไปต่อไม่ไหวแล้วเพราะพี่ๆติดคุกหมดแล้วเขาไม่อยากติดคุกแต่หยกก็ไม่รู้จะรอดป่ะนะเพราะคดียังค้างอยู่แต่ในยะทางการเมืองเนี่ยถูกฝังถูกปิดตำนาน นะทะลุวังเนี่ยเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ถูกปิด ตอน บุ้งตายเมื่อวานนี้ อย่างที่ผมบอก นะเรียกร้องไปเนี่ยกรณีของบุ้ง กรณีของหยกกรณีของตะวันกรณีของแฟรงค์ คนที่อยู่ในกลุ่มทะลุวังทั้งหมดเนี่ย เหมือนเขาอิน พรรคการเมืองพรรคหนึ่งใช้งานเขา สุดท้ายเขาอิน นะอินทำงาน ทางการเมืองทำกิจกรรมทางการเมืองเลยธง พรรคการเมืองซึ่งพรรคการเมืองมันเลยเอาไม่อยู่คือคุมเด็กไม่ได้เอาตรงไปตรงมานะ สถานการณ์ที่ผ่านมาคือโหนเด็กมาตลอด เมื่อโหนเด็กมาตลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กติดคุก นะฮะเพราะทำเลยธงเด็กติดคุกเลิกโหน และก็บอกสังคมว่าฉันไม่รู้จัก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ นะใช้ ฐานะนะสสไปประกันตัว นะไปประกันตัวผู้ต้องหาใช้มาหลายครั้งแล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ยเด็กติดคุกกันหลายคนเนี่ย ไม่ไปกับประกันแล้วตอนหลังบอกไม่รู้จัก บอกไม่รู้จัก แล้วกรณีบุ้ง นะครับติดคุกมา บางสื่อก็บอก108วัน บางสื่อก็บอก110วันเดี๋ยวตรงนี้จะเล่าให้ฟังเพราะเป็นนัยยะที่ผมให้ถอดรหัสวันนี้ คือ ติดคุกมาแล้วเนี่ยไม่มีคนทางฝั่งก้าวไกลไปเยี่ยมเลย หรือจะเยี่ยมแต่เยี่ยมแบบลับๆหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่นี่สะท้อนให้เห็นว่า คนตายก็ตายฟรี คนตายก็ตายเปล่าตายสักพักเดี๋ยวคนก็ลืม ตายแป๊บเดียวเดี๋ยวคนก็ลืมแล้วคนไม่คงไม่ได้คิดตั้งเป็นอนุสาวรีย์ ให้น้องบุ้งแล้วฮะอันนี้เราไม่ได้เอาคนตายมาประณามนะแต่เรากำลังบอกมิติหลังความตายว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและทำไมผมจึงต้องเล่าวันนี้เพราะเมื่อเช้านี้ ตอน 9 โมงเช้า มีการผ่าศพ ชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผ่าเมื่อเช้านี้ตอน 9 โมง นะผลยังไม่ทราบนะเพราะว่า บางเรื่องบางอย่างเดี๋ยวมันต้องใช้สารเคมีได้แล้วแต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่องเนี่ย ก็ให้เวลา7 วัน แล้วให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย เข้าไปดูได้ด้วยนะดูได้ด้วยหมายความว่าดูเรื่องการวินิจฉัยเพราะเขาใช้มือ เรียกว่า สถาบันพิสูจน์ศพพิสูจน์เนี่ยฮะผู้ตายเนี่ย ใช้ภายนอกนะฮะไม่ใช้เจ้าที่ราชทัณฑ์เลย ใช้แพทย์ใหญ่ธรรมศาสตร์ใช้อัยการใช้ ผู้พิพากษาใช้บุคคลภายนอกตั้งเป็นคณะกรรมการในการดูแลเรื่องการเสียชีวิตครั้งนี้เพื่อให้ผู้ปกครอง พ่อแม่ทนายต่างๆได้ตรวจสอบได้สอบถามได้สอบทานกันตรงนั้นเลย ทำแบบตรงไปตรงมาซึ่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็สนใจประเด็นนี้นะ แล้วคุณทวีบอกเลยเนี่ยว่า ในวันสองวันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยไม่เกิน2 วันเนี่ย คุณทวีจะไปเยี่ยมตะวัน เพราะห่วงว่าตะวันเนี่ย นะ น่าจะมีสถานการณ์ไม่แตกต่างจาก บุ้งเหตุผลว่าเขาอยู่ ข้างในเขาอยู่ด้วยกันนะฮะ นี่มีคนเล่าให้ผมฟังว่าข้างในเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเพื่อจะได้ปรึกษาหารือไม่หงอยไม่เหงา แต่ที่ผ่านมาในการอด นะอย่างที่หลายคนบอกว่าเอ้ยอดยังไงไม่ตายเนี่ย มันมีการกินเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีการกินก็บอกว่ากินทางไหนก็กินทางน้ำเกลือแร่ สายยางอาหารเหลวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่สำคัญคือเมื่ออดไม่ได้กินข้าวเป็นมื้อใหญ่ๆแล้วเนี่ย ปฏิเสธการรักษาเพราะเขาบอกว่าท้ายๆของน้องบุ้งเนี่ย ไม่ใช่ตัวผอมนะมันลดลง10 กว่ากิโลก็จริงแต่ว่ามันมีอาการบวม เขาว่าอย่างนั้นมีอาการบวมตัวบวมอะไรพวกนี้นะฮะอาจจะต่อต้านแล้วนะเพราะฉะนั้นการอินการเมืองเกินไปใครจะมาโหนตอนหลังเนี่ย ตอนนี้ผมดูในโพสต์นะในการแชร์ของก้าวไกลคนก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นช่อก็ดีเบญจาก็ดี เจี๊ยบอมรรัตน์ก็ดีโรมก็ดี นะฮะ ก็ออกมาในทำนองคือไว้อะไร ออกมาในทำนองว่า ต้องไม่มีคนตายต่อไป นะจากการเห็นต่างทางการเมือง จริงๆต้องบอกนะฮะ ไม่มีใครตายจากการเห็นต่างในทางการเมืองหนึ่งถ้าคุณไม่หมดอายุไขซะก่อน สองกินข้าวให้เหมือนชาวบ้านเขากิน รักษาร่างกายไว้นะ รักษาร่างกายไว้ดีกินปกติถ่ายปกติ นะออกกำลังกายปกติเดี๋ยวออกมาถ้าอยากจะสู้ก็สู้กันใหม่ นะแต่ ถ้าการอดข้าวเนี่ยก็คืออดข้าวอย่าบอกว่าคนตายเพราะความเห็นต่าง เขาตายเพราะการอดอาหาร ซึ่งผมเนี่ยอยากจะบอกว่า เขามีคุณแม่ถาม คุณแม่ตะวันเนี่ยขออภัยฮะคุณแม่บุ้งเนี่ย นะถาม เด็กๆที่เคลื่อนไหวอยู่ที่เป็นเพื่อนแล้วก็มารับ ศพด้วยกันเนี่ยของบุ้งเนี่ยคุณแม่ถามเลยว่า หลังจากบุ้งตายเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม แม่เข้าใจถามนะ แม่เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแม่บ้านนะฮะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเพราะพ่อเป็นผู้พิพากษาก็ถือว่า เป็นผู้มีอันจะกินแล้วเป็นเด็กที่มีฐานะนะ แม่ก็ถามเพื่อน น้อง บุ้งว่าแล้วถ้าน้องบุ้งตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมกับประเทศ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับสังคมไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับ นะกระบวนการยุติธรรมไหม เพื่อนนี่ก็ได้เมื่อวานนี้เพื่อนได้แต่สายหน้า เพื่อนได้แต่สายหน้าเพราะไม่รู้จะตอบยังไง เพราะว่าสิ่งที่ นะผิดพลาดครั้งนี้ก็คือการอดอาหารจนสุดโต่งเลยธงอ่ะคือสู้เลยธงสู้เลยพรรคการเมือง พรรคการเมืองนะยุยงปลุกปั่นให้สู้ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้เสร็จปุ๊บสู้ไปสู้ไปมันติดลมมันลงไม่ได้เหมือนคนขี่หลังเสือ นะ ติดลมฮะ บางคนถึงสู้เลยธงนะฮะบางคนเสื้อแดงที่สู้เลยธงมันถึงต้องลี้ภัยไงฮะเพราะอะไรเพราะคุณไปพาดพิงข้างบน แดงผมบอกเล่าให้ฟังเพื่อท่านจะได้รู้แดงที่หมิ่นสถาบันเนี่ย มันแทบไม่เหลือกี่คนแล้วฮะ เพราะอะไรเพราะที่เหลือเนี่ยมันลี้ภัยหมดแล้ว ส่วนใหญ่ที่ลี้ภัยเนี่ยมากกว่าครึ่งนะฮะที่ลี้ภัยปกติคดีปกติก็เป็นอีกส่วนนะ ผมขออนุญาตไม่พูดถึงแต่ว่าพวกที่ลี้ภัยส่วนใหญ่เนี่ย ที่หมิ่นสถาบันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในไทยแล้วที่เคยเป็นแดงมันกลายเป็นส้มหมดแล้วแล้วลี้ภัยส่วนใหญ่มันก็ไปลี้ภัยที่ฝรั่งเศสกับแคนาดามีสองที่ ทำไมต้องไปลี้ภัยที่ฝรั่งเศสกับแคนาดา ก็ไปฝรั่งเศสมันมีสปอนเซอร์ ก็อย่างที่ผมบอกอะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ที่เราไม่เข้าไปช่วยเนี่ย ในพรรคก้าวไกลอะไรดีหมดยกเว้นเงินทุนสนับสนุนซึ่งเรามีคำถามตัวโตๆใครก็ตอบไม่ได้ เพราะผมมีเพื่อนหลายคนอยู่ในก้าวไกล มีพวกหลายคนแต่ว่าไม่ได้มารับช่วงกันต่อไม่ได้มานะพบคุย ถามสารทุกข์สุขดิบเพราะว่าทิศทางการเมืองมันต่างกัน สังเกตทำไมคนไปลี้ภัยที่ฝรั่งเศส เพราะมีนิกไงอย่างที่ผมบอกอะเจ้าของตั๋วปารีสเนี่ยเขาดูแล เขาคุณไปใช้ชีวิตในฝรั่งเศสเนี่ยไม่เหมือนคุณไปใช้ชีวิต ในนิวซีแลนด์ในประเทศอื่นฝรั่งเศสค่าครองชีพมันก็แพงไม่ใช่น้อยนะ ถ้าคุณไม่มีสปอนเซอร์เนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะ มีสปอนเซอร์ด้วยทำงานด้วยก็ยิ่งนะเอาตัวรอดได้ ผมถึงบอกว่าสปอนเซอร์ใหญ่มันอยู่ที่ฝรั่งเศส นะคนที่ชักใยเรื่องของการหมิ่นเหม่สถาบันมันอยู่ที่นั่น นะฮะผมถึงบอกไงว่าเด็กพวกนี้บางทีมันหลงทิศหลงทาง ซึ่งเราก็ไม่อยากให้หลังจากบุ้งเสียไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่อยากให้ตะวันเนี่ยต้องเสียไปเพราะความเห็นต่างทางการเมืองมันเห็นได้แต่เห็นต่างแล้วไปอดข้าวเนี่ย มันเหนื่อยฮะ เห็นข้าวไปอดข้าวในเรือนจำเรือนจำเนี่ยใช่ว่าข้าว กับผักคุณภาพดีไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะไม่ได้กินข้าวหอมมะลิอย่างเรานะฮะ นะเช้าไม่ได้มี breakfast lunch นะหรือดินเนอร์นะ คือเขาเอาไปเนี่ยเขาไม่ได้เอาคุณไปอยู่ ในความสุขนะ เขาเอาคุณไปเนี่ยเพื่อให้คุณได้ นะได้หลาบได้จำนะฮะเอาผมกลับมาตรงนี้นิดนึงว่า เนี่ยผมเสียดายเด็กคนหนึ่งที่มีกระบวนความคิด นะเป็นชั้นเป็นเชิงมีระบบตรงนี้นะฮะ แต่คุมขังและทำไปเลยธงทั้งที่อายุ26เองไม่น่าเชื่อฮะ นะถูกขังถูกกักตัวมาตั้งแต่ นะ26 มกรา บางสื่อเนี่ยบอกว่า นะเสียชีวิต โดยการอดข้าวเนี่ย108 วัน บางคนบอกเสียชีวิตโดยการอดข้าว110 วัน แต่ผมจะบอกให้ ความตั้งใจของบุ้ง อยากจะอดข้าวแล้วเสียชีวิตตายในวันที่112 เขาบอกกับเพื่อนอย่างนั้น เขาบอกกับเพื่อนอย่างนั้นว่าเขามีความตั้งใจว่าถ้าฉันจะตาย ฉันจะตายในวันที่112แต่สุดท้ายไปไม่ถึง ได้แค่108วันหรือ110วันตามที่สื่อออกข่าวนั่นแหละ เขาเปรยมากับเพื่อนอย่างนั้น ซึ่งผมก็เลยแปลกใจว่า เขาไม่ได้วันอย่างที่เขาตั้งใจเขาคิดถึงบอกเขาคิดเป็นระบบ นะแต่วันเสียชีวิตเนี่ยซึ่งผมแปลกใจว่ามันเสียตอนเช้ามีคนโทรมาบอกผมตอน 9 โมงกว่า ว่าบุ้งเสียชีวิตแล้วแต่ใบที่ออกมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ใบมรณะบัตรเนี่ยนะใบเขาเรียกใบอะไรก็แล้วแต่ในทางการแพทย์เนี่ยนะ ว่า หัวใจหยุดเต้นทำงานนะแล้วก็เสียชีวิตในเวลา 11.22 ก็คือ 11:22 ซึ่ง ก็ให้มาสอดรับกับ 112 ก็เหมือนวันน่ะ วันอดอาหารกะว่าให้112แต่มันไม่ได้ แม้ว่าการอยู่ในนั้นเนี่ยจะอดข้าว แต่ก็ไม่ได้อดน้ำนะก็กินน้ำกินกลูโคสมันอยู่ได้เพราะกลูโคสอยู่ได้เพราะ สารความหวาน ที่มาในรูปแบบน้ำหวานมั่งอะไรมั่งแล้วแต่ อยู่ได้แต่มันไม่สามารถเลี้ยงร่างได้ นะไม่สามารถเลี้ยงร่างได้เพราะฉะนั้นเขาห่วงว่า นะครับคิวต่อไปเนี่ยคือตะวัน ซึ่งไม่ไกลเกินที่เราห่วงเลย นะฮะไม่ไกลเกินที่เราห่วงไม่ใช่ว่าคิดต่างแล้วเราอยากให้เขาเสียชีวิตไม่ใช่ฮะ คิดต่างเอามาแล้วมาตบลูกกันใหม่ว่า เราทำการเมืองไม่ต้องสุดโต่งก็ได้ อย่าไปเชื่อพรรคการเมืองนะที่เขาห้อยเขาโหน นะ ทำท่าจะเป็นตัวแทนพรรคเยาวชน พรรคคนรุ่นใหม่ก็เอาคนรุ่นใหม่มาโหน นะฮะนะประกันตัวมั่งอะไรบ้างคนรุ่นใหม่ติดคุกก็ประกันไปหลังๆเนี่ยไม่ไหวเกินเยียวยา ก็เลยตัดหางปล่อยวัด โหนไม่ไหวฮะเด็กพวกนี้นะขออนุญาตนะ เด็กพวกนี้เนี่ย นะเขาสุดทน นะเขาเลยออกมานะบอกกล่าว กับสังคมเลยฮะ นะเขาบอกว่า ทะลุวังซัดก้าวไกล โหนเด็กเอาประโยชน์ มาวันนี้กลับเงียบกริบ กลัวเสียคะแนน กลุ่มทะลุวังที่ยังเหลืออยู่นะ ที่เขาเหลืออยู่แต่ไม่มีบทบาททางการเมืองแล้ว นะเหลือใบปอกับเหลืออะไรอีกสองสามคนเนี่ยกลุ่มทะลุวังซัดก้าวไกล โหนเด็กเอาผลประโยชน์มาวันนี้กลับเงียบกริบกลัวเสียคะแนนนิยม ซึ่งเราก็อยากให้โฟกัสว่า พรรคการเมืองหนึ่งนะฮะอย่าใช้เด็กและเยาวชน ที่เขารู้ไม่เท่าทันสร้างจินตนาการสร้างจิตวิทยาหมู่ ให้มีความสำคัญแล้วตัวเองเนี่ยเหยียบเยาวชน เรียกว่าวันนี้เหยียบศพเลย เหยียบศพเยาวชนไปโหนแล้วทุกวันนี้นะก็มาเรียกร้องความยุติธรรมความยุติธรรมต้องแก้ฮะ บ้านนี้เมืองนี้ผมไม่ได้บอกความยุติธรรม มันสุดยอดไม่ใช่อะต้องแก้ไปเป็นขั้นเป็นตอนแต่คุณเอาชีวิตไปแลกเนี่ย นะเอาความตายมาเป็นตัวประกันเนี่ยคุณได้ตายแน่ คุณได้ตายแน่ฮะ คือเขาเป็นความมุ่งมั่นเนี่ยเด็กพวกนี้ถ้าทำอย่างอื่นนะแล้วมุ่งมั่นอย่างเงี้ย เป็นเศรษฐีรวยทุกคนแล้วนะ เลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเนี่ยคนตาย เขากำลังขายคนเป็นณเวลานี้ว่า นะคนเป็นเนี่ยอย่าเอาเขาไปใช้ทั้งตอนที่มีชีวิต ทั้งตอนที่ติดคุก แล้วก็ทั้งตอนที่หลังความตายอย่าเอาเขาไปโหนอย่าเอาศพไปแห่เลย ทั้งที่ตัวบุ้งเองเนี่ย นะประกาศว่าถ้าเขาตาย นะช่วยเอาศพเขาเนี่ยไปไว้หน้าศาลอาญาหน่อย ซึ่งคงไม่มีใครทำนะครับคงไม่มีใครทำแล้วกรณี พินัยกรรม ที่บุ้งทำไว้เนี่ยบอกว่าจะยกร่าง เนี่ยเป็นครูใหญ่ให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ตอนนี้สงสัยว่าไม่น่า จะยกให้ได้แล้วนะฮะเพราะว่า มันต้องพิสูจน์ศพนะมันต้องพิสูจน์ศพ ก็ไม่ได้อยู่ในสภาพการส่งมอบว่างั้นเถอะ ก็เรื่องพินัยกรรมเรื่องการ ส่งมอบให้ร่างตัวเองเนี่ยเป็นครูใหญ่ นะกับโรงพยาบาลศูนย์ธรรมศาสตร์เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ววันนี้ทนายคนหนึ่ง นะทนายคนหนึ่งทนายชื่อทนายเจมส์นะซึ่งผมไม่รู้จักนะ เขาก็ออกมาบอกว่า กรณีของบุ้งเนี่ย นะ การส่งพินัยกรรม ที่ว่าจะให้หยกดูแลแมวน้องโซชื่อแมวนะน้องโซ ดูแลเงินในบัญชีต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยพินัยกรรมเหมือนว่าจะไม่สมบูรณ์ เหมือนว่าจะไม่สมบูรณ์นะเพราะ ไม่มีคนลงลายมือ ชื่อเป็นพยานสองคน การทำพินัยกรรมเนี่ยมันต้องมีคนนอกนะคนนอกรู้เห็น นะเพื่อเป็นพยานอีกสองคน ซึ่งพินัยกรรมที่ทางบุ้งทำไว้เนี่ย นะเขาบอกว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ทนายบอกอย่างนั้นนะฮะแต่ต้องดูตัวจริงว่า โดยแท้จริงตัวจริงเนี่ยมีคนเซ็นรับรองเป็นพยานหรือไม่ถ้าไม่มีคน เซ็นรับรองเป็นพยาน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า นะฮะพินัยกรรมที่ยกทรัพย์สิน เกือบทั้งหมดนะฮะไม่ได้ทั้งหมดเกือบทั้งหมดให้น้องหยกเนี่ย อาจจะเป็นโมฆะก็ได้ นะ ไม่ใช่แค่ยกทรัพย์สินอย่างเดียวนะเห็นว่าแฟนก็ไปกับน้องหยกด้วยนะ แล้วทรัพย์สินอื่นๆที่เป็นที่ดินที่พ่อแม่มรดกที่จะยกให้ น้องบุ้งเนี่ยนะฮะ หรืออะไรก็แล้วแต่สิทธิการเรียกร้องทั้งหลาย ก็ยกให้กับพี่สาวซึ่งเป็นทนายความ นี่คือพินัยกรรมที่เปิดออกมาแล้วซึ่งทนายคนหนึ่งอาจจะมุมมองที่แตกต่างบอกว่า พินัยกรรมอาจจะเป็นโมฆะก็ได้ เพราะว่าอะไรเพราะไม่มีคน ลงลายมือชื่อสองคน เพื่อจะเป็นพยานในการรับรู้เห็นในเรื่องที่เกิดขึ้น นะเห็นไหม ผมมาถอดรหัสให้ดู ว่าวิธีกระบวนการคิดของน้องบุ้งเนี่ย เป็นเด็กที่ฉลาดแต่ใช้ความฉลาดเนี่ย ไปในทางที่ไม่ถูกต้องถูกพรรคการเมืองจูงจมูกไป นะพรรคการเมืองที่มันหล่อหลอมเยาวชนพวกนี้ด้วยคำพูดคำจาหวานๆนะเสรีภาพพระดลภาพอิสรภาพ นะสู้ไป นะบอกเด็กสู้ไปแล้วกลับไปมันประเทศชาติไม่เจริญ นะสู้กับนะ สถาบันเบื้องสูงก็ เด็กพวกนี้อินปุ๊บทำงานเลยธง ทำกิจกรรมเลยธง ที่พรรคการเมืองต้องการ เพราะฉะนั้นถึงเวลาหนึ่งพวกนี้ตัดหางปล่อยวัดเลย อย่าลืมนะฮะเสร็จนาฆ่าโคถึกนี่มันมีทุกวงการนะฮะ รวมถึงวงการการเมือง นะฮะ เสร็จนาฆ่าโคถึกเหมือนกันนะพวกนี้เหมือนโคทำนา นะให้พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง นะครับเขาไปร่วมกิจกรรมด้วยอะไรด้วยก็ไปเกาะเยาวชนด้วยอะไรด้วยแต่สุดท้ายคืออะไรต้องการใช้เขาเป็น เครื่องไม้เครื่องมือเมื่อเช้านี้ก็มีการ ผ่าพิสูจน์ศพ เรียบร้อยแล้วนะฮะผลก็จะออกมาภายใน7วันนี้อันนี้เป็นเรื่องราวที่บอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องแปลก ทำไมเวลาเสียชีวิตเป็นเวลา 11.22 นาที แล้วทำไมนะครับ เพราะว่าตายตั้งแต่เช้าอย่างที่ผมบอกอะนะเสียชีวิตตั้งแต่เช้าแต่ทำไมมาลงเวลาที่ 11.22 นาที นะมีใครรู้ใครเห็น มีใครอยากจะ เป็นฤาษีแปลงสารหรือเปล่า นี่คือจุดที่1จุดที่2ที่ผมถอดรหัสก็เขา น้องมุ่งพูดกับคนใกล้ชิด นะ ว่านะอยากจะให้ นะตัวเองเนี่ยนะ หมดลมหายใจไปในวันที่112ของการอดอาหาร แต่บังเอิญทำได้แค่108วันหรือ110วันอย่างที่ นะที่สื่อเอามาเล่าเนี่ยไม่ถึง112วัน เด็กคนนี้เยาวชนคนนี้มีกระบวนการคิดแบบนี้ มีกระบวนการคิดที่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้มาลงล็อกตรงนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นแต่ไม่รู้นะเวลาตายก็คงกำหนดไม่ได้แต่คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เป็นตัวกำหนดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปติดตามชมติดตามการถอดรหัส ซึ่งต่อไปเนี่ยคนตายเนี่ยจะขายคนเป็นละ นะว่ามีใครนะดูแลช่วยเหลือให้เวลามันออกมาแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะผมตั้งข้อสังเกตไว้ นะครับพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้ขอบคุณ นะทุกความเห็นขอบคุณนะ ทุกการแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม FC ทุกท่านนะและท่านที่รับชมด้วยนะครับวันพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ